กระดังงาไทย นิทาน เรื่องกระดังงาไทย มีดอกกระดังงาอันนึงนะคะ ดอกหนึ่งวางอยู่บนธงชาติไทย และที่ดอกของมันเนี่ยมีน้ำมันไหลออกมาเรื่อยๆเลยไหลออกมาเยอะมากเลย แล้วแม่นางมาเจอเข้า ก็เลยเอาน้ำมันเนี่ยเอาไปปรุงเป็นเครื่องสำอางเอามาใช้ ใช้ดีมากก็เอาไปขาย แล้วก็มีคนมาอยากมาซื้อเต็มไปหมดเลย แต่แม่นางบอกว่าไม่ขาย นอกจากว่าจะเต้นกิ่งก้านใบให้ดูก่อน ก็คือกิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่ง แล้วเต้นอย่างเดียวไม่พอต้องส่ายก้นให้ดูเยอะๆด้วย คนซื้อก็ทำหน้าเฝื่อนๆเนาะ <laughs> แล้วก็ยอมเต้นเต้นไปก็ทำหน้าเฝื่อนๆไป แม่นางก็ชอบให้คนเต้นเพราะว่าชอบขำ ก็ตลกมากจนแม่นางหัวเราะหัวเราะมากเลย หัวเราะแบบหัวเราะหยุดไม่ได้ หัวเราะจน ปัสสาวะเล็ดขับปัสสาวะออกมาฉี่เล็ดออกมา แล้วพอขับปัสสาวะฉี่เล็ดออกมาเนี่ยดันขับ ฉี่เล็ดออกไปโดนปิกาจู ที่ยืนดูอยู่ด้วยเหมือนกันยืนขำอยู่ด้วยเหมือนกันปิกาจูก็ร้องปิกาตกใจใหญ่เลย แม่นางก็หันมาขอโทษปิกาจูขอโทษด้วย แล้วก็ให้ดอกกระดังงาไปเอาให้ดอกกระดังงาไปหนึ่งดอกนะ ซึ่งพอหยิบดอกกระดังงาขึ้นมาดอกหนึ่งปั๊บปรากฏว่ามันมีกลิ่นหอมมากเลย มันหอมลอยไปไกลจนไปถึงสุขุมวิท แต่ที่สุขุมวิทเนี่ยมันมีร้านขายทาร์ตอยู่ร้านหนึ่ง เจ้าของได้กลิ่นหอมก็แบบตามหา แล้วก็วิ่งมาหา แล้วก็แบบว่าขอดอกกระดังงาหน่อย จะเขามีไอเดียใหม่เขาจะเอาไปใส่ในทาร์ต จะได้แบบว่าโฆษณาขายอันใหม่เลย แล้วก็เขาก็พอเตรียมโฆษณาปั๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเรียกพรีเซนเตอร์เรียกแบมแบมมาเป็นจ้างแบมแบมมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วแบมแบมก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ทาร์ตดอกกระดังงาอันนี้ แบมแบมก็ทำมือเป็นรูปหัวใจโปรโมทให้ก่อนว่าเนี่ยชอบดอก ทาร์ตดอกกระดังงานี้มากเลยก็ทำเป็นรูปหัวใจให้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกินนะ แบมแบมก็หยิบขึ้นมาแล้วก็กัดเข้าไป ปรากฏว่าพอกัดปั๊บในทาร์ตเนี่ยมีเลือดพุ่งออกมาจากทาร์ตเต็มไปหมดเลยพวก ก็เลยเพิ่งรู้ว่าไอ้ทาร์ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทาร์ตดอกกระดังงาแต่มันคือทาร์ตเลือดรสดอกกระดังงากลิ่นดอกกระดังงา อธิบายนิทานนะคะ ก็คือดอกกระดังงาเนี่ยวางอยู่บนธงชาติไทยที่มีในดอกเนี่ยมันน้ำมันไหลออกมาเยอะมากเลย ก็คือใช้น้ำมันที่กลั่นออกจากดอกนะคะ เป็นส่วนแรก แล้วแม่นางไปเจอเข้า ก็หยิบเอามาปรุงเป็นเครื่องสำอาง เอาน้ำมันมาปรุงเป็นเครื่องสำอางนะคะสรรพคุณของน้ำมันที่กลั่นออกจากดอกกระดังงาไทยก็คือใช้ปรุงเป็นเครื่องสำอางนั่นเอง แล้วแม่นางเอามาใช้แล้วดีมากก็เอาไปขาย ก็มีคนมาซื้อเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่แม่นางก็บอกว่า ไม่ขาย จะขายให้เฉพาะคนที่เต้นกิ่งก้านใบให้ดูก่อน แล้วก็ต้องใส่ตูดใส่ก้นเยอะๆด้วยนะคะ ก็คือ ส่วนที่ใช้ถัดไปก็คือกิ่งก้านใบเนาะแล้วสายตูดเยอะๆก็คือตูดเราใช้แทนคำว่าต้นนะคะก็คือมีส่วนต้นกิ่งก้านใบ นะคะคนซื้อก็ทำหน้าเฝื่อนๆแบบยอมเต้นก็ได้แล้วก็เต้นไปทำหน้าเฝื่อนๆไปก็คือรสเฝื่อนนะคะ แม่นางก็ขำมากเลยขำจนแบบว่าฉี่เล็ดขับปัสสาวะออกมาจนฉี่เล็ดราดไปเลยนะคะก็คือสรรพคุณ ช่วยขับปัสสาวะ สรรพคุณก็ขับปัสสาวะนะคะของส่วนต้นกิ่งก้านใบของกระดังงาไทย นะคะแล้วปัสสาวะไปฉี่เล็ดออกมาเนี่ยดันเล็ดไปโดนปิกาจูที่ยืนอยู่ใกล้ๆจนปิกาจูร้องปิก้าขึ้นมาตกใจนะคะก็คือปิกาจูเนี่ยเอามาจากแทนที่คำว่าปิกาเป็นพิการนะคะก็คือปัสสาวะไปโดนปิกาจูก็คือแก้ปัสสาวะพิการ นะคะ ต่อมาแม่นางก็เลยขอโทษปิกาจูแล้วก็ให้ดอกกระดังงาไปดอกหนึ่งก็คือต่อมาจะใช้ส่วนของดอกนะคะ ดอกกระดังงาที่ปิกาจูได้มาเนี่ยกลิ่นมันหอมมากหอมไปไกลจนถึงสุขุมวิทเลยก็คือในส่วนของรสมีเรื่องของกลิ่นหอมนะคะแล้วก็สุขุมวิทก็คือรสของดอกกระดังงาไทยคือรสสุขุมกลิ่นหอม ค่ะแล้วก็ลอยไปไกลจนไปถึงที่สุขุมวิทสุขุมวิทเนี่ยมีร้านทาร์ตอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเจ้าของร้านก็ได้กลิ่นมาแล้วก็โอ๊ยกลิ่นอะไรเนี่ย เจ้าของร้านก็รีบตามหาใหญ่เลยแล้วก็วิ่งมาขอว่าเนี่ยขอดอกกระดังงาเนี่ยไปใส่ในทาร์ตนะจะได้เป็นสินค้าใหม่ นะคะทาร์ตก็คือธาตุนะคะก็คือช่วยในการบำรุงธาตุค่ะ แล้ว เจ้าของร้านก็จ้างแบมแบมมาเป็นพรีเซนเตอร์แบมแบมก็มานะคะแบมแบมก็เหมือนกับบัมนะคะบัมก็ย่อมาจากบำรุงนะคะก็คือแบมแบมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบมแบมก็ทำโฆษณาทำมือเป็นรูปหัวใจให้ทาร์ตนะคะก็คือช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็โปรโมทให้ทาร์ตแล้วต่อมาแบมแบมก็หยิบทาร์ตขึ้นมาแล้วก็กัดเข้าไปปรากฏว่าทาร์ตมีเลือดพุ่งออกมานะคะก็คือช่วยบำรุงโลหิตบำรุงเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆไอเนี่ยมันเป็นทาร์ตเลือดรสดอกกระดังงาก็คือดอกกระดังงาเนี่ยก็คือบำรุง ธาตุบำรุงเลือดแล้วก็บำรุงหัวใจ